โอ้ oh, <im itation> มีรถยี่สิบล้อมาจอดติดอยู่หน้าโรงรถของเราอยาวนเมือกล้โอ้เครียดละจ้าคนขับเครียดละจ้าบุรีมวลที่สองละจ้าสงสารนี่ป้าพีอย่าแต่รถแต่มสเว็ค์ฝันแต่รถเกิดสุดดีสนักปารินอุย Ui, ui. Mein Auto ist kaputt. Ja, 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 mein Auto ist im Garage. โอ้นี่ไม่ง่ายเลยนะจ๊ะขับรถใหญ่ที่ระมันนี่ต้องเก่งจริงเด้อจ้ะเนี่ยโห huh? เอิ่มนะอุ้ยได้อยู่ลุงเกดโห้ยๆ Da ju, da hiu. er hat zwei Zigaretten geraucht und jetzt schafft er. Ah, bully bis auch mal. Mm. Oh ja, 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 geht, geht. Wahnsinn, Wahnsinn. <gliamo> oh, er klinget das. ดีส์รถตัวอัตโต t สนี่ด i ส์าห์เขาไปกดกริ่งบ้านเรกนั่นแหละบ้านเรกนั่นนั่นดีส์าห์อยาลิตริกอย่าลิตริกมาถอยให้ป้าให้ลุงเขาหน่อยลูกเห็นไหมโอ้น่ารักอ่ะมาฉันถอยให้ฉันถอยให้มามาเธอมาถอยรถให้ฉันหน่อยนั i นนนดีส์าส่วนคันดำดำนั้นของเมรูนะ ต่อยชนเมียลุ้นไม่ได้นะเดี๋ยวมันได้ตังค์อ๋อ้รถคันไอ้ะตีรถแต่คันโฟล์นสัมการาเชฟาเรนง่เลยนะจ๊ะโน่นหางมันอยู่ไหนนะนนุ่นนะมองไม่เห็นเลยนะเห็นแต่หัวนะนี่ตัวนี้นิกซ์นั่นเพราะนิกซ์อ่ะมีซิลิสเนเซ่ะโอ้ต้องขูดน้ำแข็งก่อนนะครับนี่คือเยอรมันน่าไม่ได้ง่ายๆเอาลูก Ja, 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 fahr da rein. Ja, ja, kapkabelle. Aber gut, nicht nur, da gehen wir um mich hin. Das, das ist Eis, das ist Frost heute. Das, das ist ja auch noch. Lumi, bei Kapki, Lotni, sie bläuen ihn. Und jetzt? Ja, sie reinparken, damit er rausfahren kann. Ja. Aber dieser zwei Auto, wenn die wegfahren, dann wird es leichter für ihn. Die, ja, nein, dieser zwei. wenn die rote weg ist, können wir. อ่ะแบบพิเศษนะเยโอ้โหได้บ่วได้ได้ได้โอ้โห i อ้โหโอ้เย้โอ้ยเกตเกตเกตเตอะไรก็อโอเคโชคดีเด้อได้แล้วอ้ยลุนกันอยู่ตั้งนานป